สวัสดีครับเพื่อนๆผมโชคคนบ้านๆนะครับ วันนี้มีคำถามเข้ามาอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆได้สอบถามเข้ามาว่าทำไมเราต้องใส่ปุ๋ยไนโตรเจนหรือว่าสูตรตัวหน้าสูง อย่างเช่นสูตร 15 0 0 25 7 7 30 0 0 หรือ 46 0 0 วันนี้ผมจะมาอธิบาย พร้อมกับ ไขข้อ สงสัยข้อข้องใจให้กับเพื่อนๆนะครับว่าทำไมเราจำเป็นต้องใส่สูตรปุ๋ย ที่มีไนโตรเจนหรือว่าสูตรตัวหน้าสูงหรือว่าสูตรไนโตรเจน สูง ให้ทุเรียนของเรานะครับ ติดตามรับชมได้เลยนะครับ ปุ๋ยไนโตรเจนจัดเป็นธาตุอาหารหลัก ที่พืชต้องการปริมาณมากนะครับเพื่อนๆเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของสารประกอบ หลายชนิดในพืชนะครับอย่างเช่นโปรตีนนะ คลอโรฟิลล์กรด คีอิกนะครับ และก็วิตามิน และก็อื่นๆอีกนะครับ เมื่อพืชได้รับธาตุอันนี้ไปในปริมาณที่เพียงพอแล้วพืชจะเจริญเติบโตได้ดีมากเลยนะครับ มีความแข็งแรงเพราะว่าไนโตรเจนเนี่ยเป็นธาตุที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ของพืชโดยตรงเลยนะครับ ให้ตั้งตัวได้เร็วในระยะแรกนอกจากนั้นยังช่วยทำให้ผลผลิตของพืช มีคุณภาพ ดีอีกด้วยนะครับ อาการผิดปกติของพืชเมื่อขาดไนโตรเจนนะครับ เป็นธาตุที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ภายในพืชนะครับ อาการผิดปกติเมื่อพืชขาด จะแสดงออกที่ใบก่อนนะครับที่ใบแก่นะ ส่วนมากจะแสดงอาการที่ใบแก่นะครับ ใบจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง อมส้มนะครับหรือสีเขียวอ่อน หรือสีขาวนะครับ ซึ่งลักษณะอาการดังกล่าวนี้เรียกว่า โคโรซิสนะครับนอกจากนี้ที่ปลายใบและขอบใบ อาจจะค่อยๆแห้งนะครับและแล้วก็ลุกลามเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จนในที่สุดใบ ที่แสดงอาการผิดปกติเนี่ย จะร่วงหล่นจากลำต้นนะครับ นอกจากอาการผิดปกติ จะเกิดขึ้นที่ใบแล้วนะครับที่ส่วนอื่นๆก็มีนะครับอย่างเช่น ตามลำต้น ที่ลำต้นอาจจะมีสีเหลืองนะครับ บางครั้งมีสีชมพู เจือปน ลำต้นผอมสูงกิ่งก้านลีบเล็ก และมีจำนวนน้อย กว่าปกตินะครับพืชจะเจริญเติบโตช้ามากๆเลยนะครับ หรือเกิดการชะงักการเจริญเติบโตไปเลยนะครับ นี่นะครับอาการ ของ ขาดธาตุ ไนโตรเจนนะ ก็เราก็ต้อง บำรุง ใส่ให้ ตลอดเลยนะครับอย่าให้ขาดนะ ทีนี้ ปุ๋ยในท้องตลาด ปุ๋ยไนโตรเจนเนี่ยในท้องตลาดทั่วไป ที่เขา วางจำหน่ายกัน มีอยู่หลายสูตรมากนะครับเดี๋ยวผมจะ ยกตัวอย่างนะ ให้เพื่อนๆได้ทราบกัน เผื่อเพื่อนๆจะได้ นำไปใช้ได้ถูกสูตรนะแล้วก็จะบอกด้วยว่า สูตรไหน มีประโยชน์อย่างไร เพราะว่าแต่ละสูตรก็มีความแตกต่างกันนะแม้ว่าจะ เป็นสูตรตัวหน้าสูงเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆจะได้ นำไปใช้ได้ถูกต้องถูกวิธีแล้วก็ ถูกพืชนะครับ สูตรที่1นะครับ13 0 46นะครับ สูตรนี้โพแทสเซียมในไนเตรตนะครับก็คือมีไนโตรเจน ในรูปไนเตรต 13% นะครับและมีโพแทสเซียม 46% นะครับ มีคุณสมบัติละลายน้ำได้ดีนะครับ ใช้ในการสะสมอาหาร และเพิ่มคุณภาพผลผลิต ในพืชเพราะได้ทั้งรูป ไนโตรเจนและโพแทสเซียมนิยมใช้ในพืช ผักผลไม้และพืชไร่นะครับ นี่นะครับ สูตร 13 0 46 นะ ต่อไปนะครับ สูตร 15 0 0 นะครับสูตรนี้ผมใช้อยู่เป็นประจำเหมือนกันนะครับใน สวนของผมนะใช้ ใส่ทุเรียนนะ 15-0-0 แคลเซียมไนเตรตคือมีไนโตรเจนในรูปไนเตรตนะครับ เท่ากับ 15% นะ และมีแคลเซียมประมาณ 25-26% นะครับ ประโยชน์ช่วยเร่งการเจริญเติบโต ละลายน้ำและตอบสนองพืชได้เร็ว พืชเขียวเร็วนิยมใช้ในพืชผักผลไม้ โดยรูปไนเตรต จะสูญเสีย ได้ง่ายไปกับน้ำนะครับ และก็ระเหยไปกับอากาศ นี่นะครับ ต่อไปนะครับสูตร 21-0-0 นะครับ หรือว่าแอมโมเนียมซัลเฟตนะ คือไนโตรเจนในรูปแอมโมเนียมนะครับ 21% และมีกำมะถันประมาณ 23-24% นะครับ ช่วยเพิ่มสีสันกลิ่นและน้ำมัน เมื่ออยู่ในดินหรือสภาพน้ำขังจะปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ พืชจะค่อยๆเขียว ต้นพืชเขียวได้นานกว่าการได้รับไนโตรเจนในรูปแบบอื่นๆนะครับ แต่ความเข้มของสี ใบจะไม่เข้มมากเพราะ เหมาะกับการใช้ในพืชไร่นะครับ พืชนา ที่มีน้ำขังนะครับหรือพืช ที่กำลังสะสมอาหาร อายุยาวๆนะครับ นี่นะครับสูตร 21 21 ก็สรุปง่ายๆก็นิยมใช้ในนาข้าวนะครับสูตรเนี้ย 21-0-0 เนี่ย นาข้าวนิยม เกษตรกรทั่วไปจะรู้จักกันดีนะครับที่เตรียม เกี่ยวกับ นาข้าวนะส่วนมากจะใช้สูตรนี้มา กันมาก ต้องขอไปเสียงนกกาเหว่านะครับบ้านผมนกกาเหว่ามาทุกครั้งเลย เวลาถ่ายทำคลิป เหมือน นัดหมายกันมา อยากจะออก คลิปด้วยสงสัย <laughs> นี่นะของผมก็เหมือนเดิมนะชมต้นทุเรียนกับผมไปด้วย ก็เริ่มใบแก่แล้วครับแล้วก็แตก เมล็ดข้าวสารนะแบบนี้นะ นี่ อันนี้ผักนกกระจิ้งจอกจิ้งจก อันนี้เม็ดข้าวสารนี่เม็ดข้าวสาร อันนี้ ผักจิ้งจก นี่นะผักจิ้งจกนี่เมล็ดข้าวสาร ก็เดี๋ยวก็จะพัฒนาเป็น หางปลาทูนะครับ อันต้นนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ย ดูยอดนะครับนี่ สูตรต่อไปนะครับ2700นะครับ2700ก็มี แคลเซียมแอมโมเนียมนะครับไนเตรตนะแคลเซียมแอมโมเนียมไนเตรตก็คือ มีรูปปุ๋ยไนโตรเจนทั้งสองรูปแบบนะครับก็คือในรูปไนเตรตเท่ากับ 13% นะ มีไนโตรเจนในรูปแอมโมเนียมเท่ากับ 13% นะครับและมีธาตุอาหารรองบางธาตุเป็นองค์ประกอบก็คือแคลเซียมนะครับประมาณ 11-12% นะ แล้วก็ รวมกับ กำมะถันด้วยนะ ส่วนมากหรือน้อยนี่ก็ขึ้นอยู่กับแหล่งวัตถุดิบ ช่วย คุณสมบัติก็ช่วยเร่งการเจริญเติบโตละลายน้ำและ ตอบสนองต่อพืชได้เร็วนะครับต้นพืชเขียวเร็วและมีความเขียวนาน ต่อเนื่องนะครับนิยมใช้ในพืชผักผลไม้นะครับ นี่นะสูตร 2700 นะครับเหมาะกับ ใช้พืชผักผลไม้หรือว่าทุเรียนของเรานะ ก็ใช้ได้นะครับสูตร 2700 นะครับ สูตรต่อไป 4600 นะครับหรือว่ายูเรียที่เรารู้จักกันดีนะครับ ก็คือไนโตรเจนในรูปยูเรียนะครับก็เท่ากับ20ขอไปครับเท่ากับ 46% นะ โดยไม่มีธาตุอาหารรองหรือว่าธาตุอาหารเสริมอื่นๆเลยนะ สำหรับปุ๋ยสูตรนี้นะครับ ตอบสนองต่อพืชได้เร็วมีธาตุไนโตรเจนสูงทำให้พืชโตเร็วใบเขียวเข้มให้ปริมาณไนโตรเจน ต่อน้ำหนักปุ๋ยเคมีมากที่สุดนะครับ แต่มีข้อจำกัดคือถ้าใช้มากเกินจะทำให้พืชมีอาการอวบน้ำ และอาจเกิด โรคได้ง่ายๆนะครับ นี่นะครับก็ ทุเรียนของผมก็ ขอปุ๋ยแล้วนะครับนี่ ก็ สูตรที่จะใส่รอบนี้ก็แน่นอนนะครับสูตร ตัวหน้าสูงนะ นี่นะครับ ของผมถ้า จะใส่รอบนี้น่าจะใช้บริการสูตร 2577 หรือไม่ก็ 1500 นะใช้ได้หมดนะ สำหรับสูตรตัวหน้าสูงนะครับ ถ้าใบแก่แบบนี้นะ นี่ไปเริ่มแก่แบบนี้ก็แน่นอนครับใช้สูตรตัวหน้าสูงนะ ต่อไปนะครับ อีกสูตรหนึ่งนะ สูตรนี้ขอยกเป็นสูตรสุดท้ายแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะ ใช้เวลาในการ ทำคลิป ยาวเกินไปนะ สูตร 30-0-0 เป็นธาตุ ขอไปครับเป็นปุ๋ยเคมีสูตร ทั่วไปนะครับแต่ที่ให้ธาตุอาหารไนโตรเจนเท่ากับ 30% นะครับ โดยส่วนประกอบของรูปไนโตรเจนมีความแตกต่างกันขึ้นอยู่กับบริษัทผู้ผลิตแต่ละรายนะครับเช่นบางบริษัทเนี่ยใช้ยูเรีย บวกไนโตรเจนเป็นวัตถุดิบในกระบวนการผลิตนะครับ เพียงอย่างเดียว หรือใช้ยูเรีย บวกไนโตรเจนและแอมโมเนียมนะครับ ไนโตรเจนร่วมกับ ใบกระบวนการผลิตทำให้ สามารถปลดปล่อย ธาตุไนโตรเจนออกมาได้ทั้งสองรูปแบบนะครับ นี่นะครับสำหรับสูตร 30-0-0 นะ ส่วนสูตรนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพื่อนๆก็เลยไม่ได้ เน้นมากนะ สูตรที่ใช้อยู่บ่อยก็ 15-0-0 แล้วก็ 25-7-7 นะ ส่วน 46-0-0 ผมก็ไม่ได้ใช้นะเพื่อนแต่ถ้าบางท่านอาจ จะใช้นะ แต่มากผมตัวหน้าสูง 15-0-0 แล้วก็ 25-7-7 นี่นะครับการยกตัวอย่างสูตรปุ๋ยบางสูตร ให้เพื่อนๆได้ทราบกันแล้วนะครับ อย่างไรก็ตาม ในการใส่ปุ๋ยไนโตรเจนสูตร ตัวหน้าสูงนะหรือสูตร 15-0-0 หรือ 25-7-7 ที่ผมใช้เป็นประจำนะ เวลาเราใช้ปุ๋ยลงในดิน ต้องปฏิบัติอย่างระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะ การเลือกชนิดของปุ๋ยไนโตรเจนนะ ปริมาณที่ต้องใส่ด้วยนะครับทั้งนี้ต้องคำนึงถึง ชนิดพืชแต่ละ ชนิดแล้วก็ชนิดของดินด้วยนะครับสมมติว่าดินทรายดินเหนียวดินร่วนปนทรายก็ใช้ปุ๋ย ปริมาณที่แตกต่างกันนะ การใส่ปุ๋ยปริมาณที่มากเกินต้องความต้องการของพืชเนี่ย อาจจะส่งผล ให้เป็นพิษต่อพืชได้นะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำให้เราสิ้นเปลืองด้วยนะครับ นอกจากเกินความสามารถของพืชในการกักเก็บของดินแล้วเนี่ย และการดูดใช้ของพืชเนี่ยก็ ที่เหลือก็จะทำให้ เป็นพิษต่อพืชได้นะครับที่เราเรียกท่านเรียกกันว่า ปุ๋ยเกินปุ๋ยเกิน นี่แหละครับ ถ้าเราใส่มากเกินนะ ก็จะทำให้เป็นพิษต่อ ต้นทุเรียนหรือว่าพืชที่เราปลูกได้นะ ก็ต้องควบคุมปริมาณนะ ใส่มากใส่น้อยอยู่ที่เรานะครับเราใส่ของเราทุกวัน ประจำเราก็สังเกตเอาได้สังเกตอยู่ที่ใบนะครับ ถ้าปลายใบไหม้ก็ลด ถ้าปกติก็ใส่เท่าเดิม นะครับก็สังเกตได้ ไม่ยากนะ เดี๋ยวดูทุเรียนไปพลางๆเรื่อยๆเลยนะครับ ของผมเข้าไปแก่หมดแล้ว แตกเม็ดข้าวสารแล้ว อีกไม่นานก็แตกเป็นหางปลาทู รอบนี้ต้องใส่ปุ๋ยสูตรส่วนหน้าสูง ส่วนยา ป้องกันเชื้อราและแมลงก็ รอบนี้ป้องกันแมลงปีกแข็ง บวกหนอนนะครับรอบนี้ของผมนะเพราะว่าเวลาใบ แก่แบบนี้พวก เพลี้ย จะมีน้อย จึง เราไม่ต้องจำเป็นหรือไม่ต้องเน้นที่จะฉีดยาป้องกันแมลง ที่ป้องกันแมลงปากดูด หรือว่าเพลี้ยต่างๆเน้นไปที่แมลงปีกแข็ง และก็หนอนจะดีกว่า ส่วนยาราช่วงนี้ก็ ถ้าจะฉีด ผมก็จะฉีดพวก copper หรือว่าคิวปัสออกไซด์ ช่วงใบแก่แบบนี้ฉีดได้ หรือว่าท่าน ป้องกัน ไรแดงช่วงนี้ก็เหมาะสมเหมือนกัน เพราะว่าแถว บ้านท่านของเพื่อนๆเนี่ยมีไรแดงลง ก็สามารถที่จะฉีด ช่วงใบแก่แบบนี้ได้เลยเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดที่จะฉีดยาป้องกันไรแดงต่างๆ โอเคนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ การเลือกใช้ปุ๋ยไนโตรเจนแต่ละ รูปแบบให้เหมาะสมขึ้นอยู่กับชนิดของพืชวิธีการจัดการแปลงสภาพแปลง และการจัดการธาตุอาหารในดิน หากดูจากปุ๋ยไนโตรเจนในแต่ละรูปแบบที่แตกต่างกัน อย่างเช่น 46 00 21 00 30 00 ใช้กับพืชไร่หรือนาข้าวนะครับ สูตร 46 00 15 00 13 0 46 ที่ 27 00 ใช้กับพืชสวน แล้วก็สวนผลไม้นะครับ นะ เดี๋ยวจะ เน้นย้ำมาอีกรอบนึงครับ สูตร 46 00 21 00 30 00 เหมาะที่จะใช้กับพืชไร่หรือนาข้าวนะครับ สูตร 46 00 15 00 13 0 46 27 00 เหมาะที่สุดใช้กับพืชสวน แล้วก็สวนผลไม้นะครับ นี่นะครับสำหรับสูตร ปุ๋ย ตัวหน้าสูงหรือว่าสูตรปุ๋ยไนโตรเจนนะที่เหมาะกับพืชแต่ละชนิดนะผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ส่วนของผมเนี่ยเหมือนสวนทุเรียน ก็ 1500 นะครับที่ผมใช้แล้วก็ 2700 แต่บ้านผมจะไม่มีนะ 2700 เนี่ยผมก็จะใช้ 2577 แทน ก็ไม่แตกต่างกันมากนะครับส่วน 4600 ผมไม่ได้ใช้นะครับ เป็นปุ๋ยยูเรีย นะครับแล้วก็ 13046 ผมก็ยังไม่ได้ใช้นะครับ นี่นะครับทั้งหมด อธิบายให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันนะครับว่าทำไมเราต้องใส่ปุ๋ย ไนโตรเจนหรือว่าปุ๋ยสูตรตัวหน้าสูงให้ทุเรียนให้พืชของเรา กันนะครับ ก็ได้อธิบายไปหมดแล้วนะ โอเคนะครับคลิปนี้เดี๋ยวจะยาวเกินไปนะ มี อยากจะฝากเพื่อนๆไว้ ให้ฟังนะครับถ้าอยากให้ทุเรียนของเราสมบูรณ์เจริญเติบโตได้ดี นะครับก็อยากจะฝาก สัก 2-3 ประโยคนะ สิ่งที่ต้องห้ามเลยนะครับ 1อย่าขอ ปุ๋ยเพื่อน น้ำเทวดา อย่าหาทำ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับสมาชิกทุกท่าน ขอขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและดูคลิปของผมจนจบทุกคลิป สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสร้างจุดดีมีจุดเด่นเน้นจุดต่างสวัสดีครับ